กราบสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวชุดเกราะซานต้านะครับ หรือ หุ่นยนต์ซานต้านั่นเองครับ มารับชมกันได้เลยครับ มาต่อเรื่องกันเลยนะครับ เอาละครับ เราก็จะมาดูความสามารถของชุดเกราะนี้กันเลยนะครับ เริ่มจาก การวิ่งนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยเร็วครับ แต่สำหรับผมนี่ไม่โคตรอืดเลย การต่อย damage เท่าไหร่ครับ สองครั้งตายครับ จริงๆครับ แต่ถ้าหมัดเดียวแรงๆตายครับ ตายครับ ปืนล่ะ ปืนซานต้านี่มันจะเป็นแบบยิงแล้วระเบิดเลยครับ มาดูกัน สับรถนะครับ สองครั้งระเบิดครับ คิดดู คนก็น่าจะครั้งเดียวตายครับ แต่มันไม่ติดตามครับ มันเป็นแบบ missile แบบไม่ติดตาม ตัวนี้ยิงยาก แต่ถ้าในมุมมองของผมนะครับ ผมว่าชุดเกราะนี้ดีที่สุดครับ กา กาชุดก็ดูสวยครับ แต่ทำไมมันเดินช้า ผมไม่ค่อยชอบ ชุดเกราะนี้นะครับ ถ้าจัดประเภทนะครับ ผมว่ามันอยู่ในแบบประเภทแบบเป็นชุดเกราะอึดนะครับ เพราะมันทนกระสุนแล้วก็อาวุธหนักด้วย คือยิงแรง มันเป็นอาวุธหนัก ไม่ใช่อาวุธกลนะครับ มันยิงแรง มันเป็น missile ครับ แต่ปัญหาคือกูยิงยากชิบหายเลยไอ้ดอก โอเค นะครับ พูดถึง ประโยชน์มาแล้วครับ ชุดเกราะนี้ครับมีไว้เพื่อ นะครับแม่งป่วนเมืองแน่นอน ที่สองระเบิดนี่สุดยอดครับ มึงจะไปไหน โอ้โห มันจะชนชุดเกราะนะครับ ตายครับ เกราะ infinity นะครับ ไม่ ลูกกระสุน infinity นะครับ ยิงไม่มีวันหมดครับ แต่มาใส่ทีละสิบเอ็ดนะครับ ปุ้ม เอาแม่งเสือกยิงไม่โดน เอาไปแดก อืมทำดาวแล้ว เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว จัดการมันเลย มาเลย มาเลย สองระเบิด ระเบิดดิ โอ้ ไม่ยิงไม่โดน แล้วถ้าแนะนำให้ใช้ชุดเกราะนี้ในการป่วนเมืองเพื่อความสนุกของตนเองและผู้ชมนะครับ หรือตนเองครับ มาให้หมดตำรวจหน้าโง่หน้าหมี มันยิงไม่โดนสักทีเนี่ยเป็นปัญหา อ่าดาวแล้ว โอ้โหพี่พี่ใหญ่มา หนีก่อนครับหนีก่อน พี่ใหญ่ไม่โคตรอึดเลย แต่ก็อึดสำหรับผมหรอกโอ้โห เล่นผ่านนี้ได้ไหมเล่นผ่านนี้ใช่ไหมมันจะโดนมันจะโดน ฮ่าฮ่า โอ้เชิต วิ่งละ ลงน้ำละ พูดถึงการว่ายน้ำก็ ไม่ค่อยเร็วครับมันก็ปกติ โอ้ยจะรอดไหมวะ เฮ้ยทำไมแม่งไม่ปีนวะปีนดิ เฮ้ย เอาจริงดิ เออ หนีแล้วครับ ต่อให้เราแข็งแกร่งเท่าไหนเราก็ชนะพวกทหารนี้ไม่ได้ครับ จี เอ็น มันมาเรื่อยๆโดยเฉพาะรถถังโคตรเกลียด แต่ก็สู้กูไม่ได้หรอกเทพ นะครับบอกประโยชน์ไปแล้วครับชุดเกราะนี้ ใช้สำหรับการป่วนเมืองครับ แล้วก็ เป็นชุดเกราะประเภท อึด ทนครับแล้วก็ยิงแรง เป็นอาวุธหนักครับ แล้วก็การวิ่งหรือความคล่องตัว ไม่ค่อยเลยครับ สำหรับวันนี้ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือพี่ๆชอบหรือน้องๆชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้รีวิวชุดเกราะหรืออะไรอีกบอกมาได้นะครับขอบคุณครับ